อ่ะดูหมากินใบสะเดา <laughs> อ่ะกินให้ เอฟ ซี ดูสิ เนี่ย อ่ะอ่ะอันนี้ให้กินนี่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 อันนี้อันนี้ กินให้ เอฟ ซี ดู
เฮ้ย
อืม
มันขัดเล่นๆไปงั้นนะ
อืม กินให้ เอฟ ซี ดูสิวันผมก็กินสะเดาด้วยนะครับ ผมก็กินสะเดานะครับผม นี่ นี่นี่ อร่อยนะครับผม มันจะได้แก้เสลดไง <laughs> เอากับมันดิ เอากับมันดิ เนี่ย ประชดแม่เหรอ ประชดเหรอจ๊ะ นี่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  นี่นี่นี่อ่ะ อ่า อ่ะกินไป แก้เสลด นี่เอาไหม กินด้วยนะ ไม่ใช่ไม่กินนะครับ ผมก็กินเป็นนะครับ แม่กินผมก็กินด้วยนะครับ อืม หมาอะไรวะกินสะกินสะเดา <laughs> เอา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  กินหรือเล่น กินหรือเล่นนะ กินหรือเล่นลูก กินหรือเล่นนะ แน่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  ดู น่ารักจริงๆ เก็บหมดแล้วเหรอทางนู้นอ่ะ หืม ไม่ที่พื้นมียังหมด อ๋อ กินเร็วๆ กินเหรอ เอากินอ่ะลูก กินจริงด้วย <laughs> โอ้โห กินกับเขาด้วยจริงๆ กินกับเขาด้วยอืม อืม เบา หนูไปเอาของหนูมาสิ อย่ายุ่ง เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวแง่หรอก ไปเอามากินปะ น่ะ นี่ มานี่แบ็คมานี่แล้ว มานี่ นี่ มากินนี่ เออ สะเดาค่ะเพื่อนๆ ได้เยอะแยะเลยอ่ะ นี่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  โอ้โห สะเดา สวยๆ เก็บมาจากต้น นี่ เนี่ยถ้าไม่เก็บนะ เดี๋ยวก็บานละดอกมันอ่ะ มันเริ่มบานแล้วเนาะ ใกล้แล้วนะ ฮะ เยอะแยะ กินกันไม่หวั่นไม่ไหว